เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็ยังมองว่าดัชนีวันนี้จะสามารถทรงตัวในกรอบแคบๆต่อไปได้นะคะ ก็มองว่าจะเป็นการติดกรอบแนวต้านด้านบนนะคะ เส้นเส้น trend line ด้านบนที่เป็นกรอบ uptrend นะคะ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ แนวต้านก็จะจำกัดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันทางลงเราก็มองว่าลงไม่ลึกนะคะ เพราะว่า ตัวเส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นแนวรับได้อย่างแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ trading ในกรอบช่วงบริเวณนี้ได้นะคะ ก็คือเมื่อมีการปรับตัวลงมาระหว่างวัน แล้วก็ขึ้นไปก็ขายเมื่อใกล้แนวต้าน หนึ่งสี่สองศูนย์ นะคะ Stock View นะคะ วันนี้ตัวแรกจะเป็นตัว Q House นะคะ เมื่อวานก็ราคาเปิดกระโดดในทางลงนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็สามารถลากขึ้นมาปิดที่ high ของวันได้นะคะ volume ก็ค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือเนี่ยทิศทางโดยรวมยังถือว่าไม่เสียหายมากนักนะคะ เพราะอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยัง แสดงสัญญาณที่แข็งแรงบน Zero Line แล้วก็ Signal Line ได้นะคะ ก็น่าจะสามารถเหวี่ยงตัวในกรอบ Up Trend ที่เป็นมาตั้งแต่ต้นปีนี้ต่อไปได้นะคะ แนวต้านก็อยู่ที่ สามบาทสามสิบ กับ สามบาทสี่สิบสี่ นะคะ รับ สามบาทสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ Cut Loss ที่ สามบาทสิบ ถัดมาเป็น ไอ อาร์ พี ซี นะคะ ไอ อาร์ พี ซี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาปิดที่ high ของวันเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถขยับ high ขึ้นจากครั้งที่แล้วได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเดินหน้าต่อหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใช้เวลาในการพักตัวไปนะคะ แล้วก็ volume เนี่ยก็เริ่มหนาแน่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของเครื่องมือเนี่ยนะคะ ก็ให้สัญญาณเชิงบวกอย่างต่อเนื่องนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สาม สามบาทหกสิบ นะคะ แนวต้านประมาณ สามบาทเจ็ดสิบหก ถึง สามบาทแปดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทห้าสิบสี่ ตัวสุดท้ายจะเป็น Susco นะคะ ถึงแม้ว่าจะมองว่าราคาเนี่ยยังดูนิ่งๆอยู่นะคะ ก็คือเป็นการสร้างฐานนะคะ ออกด้านข้างนะคะ แต่ว่า volume ที่เพิ่มขึ้นในช่วง สอง วันที่ผ่านมาก็ถือว่าทำให้ตัวนี้กลับมาน่าสนใจนะคะ แล้วก็บวกกับการกลับมาให้สัญญาณซื้อของเครื่องมือนะคะ ทั้งระยะสั้นและก็ระยะกลางก็น่าจะเป็นสัญญาณเตือนว่าใกล้จะได้เวลาฟื้นตัวของ Susco แล้วนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สามบาทสิบ สตางค์นะคะ แนวต้านแรก สามบาทยี่สิบ ถัดไป สามบาทยี่สิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทสี่ สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ